ความดีก็เป็นธาตุความชั่วก็เป็นธาตุ ความไม่ดีไม่ชั่วก็เป็นธาตุนี่เรียกว่ามัน เป็นธาตุชนิดที่ ไม่เคยได้ยิน ชนิดเกี่ยวกับจิตเกี่ยวกับลักษณะของจิตมันก็มีเป็นธาตุ กามาวจรธาตุเป็นธาตุที่ครอบงำแล้วมันก็หลงไหลในกาม รูปาวจรธาตุครอบงำแล้วก็หลงไหลในรูปอรูปาวจรธาตุ ครอบงำแล้วก็หลงไหลในอรูป นี่สูงขึ้นไปทั้งอย่างนี้แม้ที่สุดแต่พระนิพพาน ซึ่งจะจัดว่าเป็นธาตุสุดท้าย เรียกว่านิพพานธาตุ นับตั้งแต่ขี้ฝุ่นเมล็ดหนึ่ง ขี้ฝุ่นอนูหนึ่งนี่ สูงขึ้นมาตามลำดับจนถึงนิพพานก็ล้วนแต่เป็นธาตุ ซึ่งสรุปเป็นสังขตธาตุ ธาตุที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งและอสังขตธาตุธาตุที่ไม่เหตุไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุนะ เพราะว่าในสากลจักรวาลนี้มันไม่มีอะไรนอกจากของสองอย่างคือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง และสิ่งที่ไม่ได้มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มันก็เป็นธาตุไปหมดแล้วเพราะก็เลยไม่มีอะไรที่มันจะไม่เป็นธาตุ ที่มันเป็นของละเอียดปลีกย่อยมันก็ยังเป็นธาตุเช่นกิเลสนี่มันก็เป็นธาตุ โทโลภะก็เป็นธาตุโทสะก็เป็นธาตุโมหะก็เป็นธาตุ กระทั่งความรู้สึก ที่เกิดไปตาม ความหมาย เช่นมีความอร่อยก็เรียกว่าธาตุของความอร่อยไม่อร่อยก็มีธาตุของความไม่อร่อย อย่างนี้เป็นธาตุที่นอกออกมาตาม สมมติหรือตามบัญญัติ แม้แต่ที่สุดแต่ว่าสีสีแดงสีเขียวสีขาวนี่ มันก็มีความเป็นธาตุ ธาตุแดงธาตุเขียวธาตุขาว ซึ่งที่แท้มันก็เป็นในคลื่นแสง ที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ตาเป็นอย่างนั้น นั้นระบบที่ทำให้เกิด สีต่างๆนี่มันก็เรียกว่าเป็นธาตุ ที่ทางภาษาธรรมะ เอาไปเป็นธาตุหมดกวาดเอาไปเป็นธาตุหมดเป็นธาตุนะ เป็นธาตุหมดอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ ขอให้ เข้าใจ ให้หมด อย่างที่พูดมา ที่นี่มันยิ่งไปกว่านั้น ก็เป็นธาตุ ที่เข้าใจยากแหละ รู้ว่ามันเป็นที่รวมเป็นธาตุที่ผสมหรือรวมกันมากๆจนมีความหมายอย่างหนึ่ง เช่นว่า ไอ้สิ่งที่ถูกกิน มันก็เป็นธาตุ ผู้กิน มันก็เป็นธาตุ ผู้นุ่งผู้ห่มผู้ใช้ผู้สอยผู้ได้ผู้เสียผู้นั้นก็แต่ละผู้และผู้นี่ก็เรียกว่าเป็นธาตุ ข้อนี้เขาให้พระให้ผู้ที่จะบวชพระบวชเณรเรียนตั้งแต่วันแรกเข้ามาอยู่วัดนะ อาหารจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ แต่ละอย่างละอย่างนี่ก็เรียกว่าธาตุตามธรรมชาติ ผู้ที่จะกินอาหารผู้ที่จะห่มจีวรผู้ที่จะใช้สอยเสนาสนะกินอยู่กินยา บุคคลผู้กินผู้บริโภคนั่นก็เป็นสักว่าธาตุ รวมกลุ่มกันเข้าเป็นคนคนหนึ่ง สำหรับจะกินจะนุ่งจะห่มจะใช้จะสอยมันก็เป็นสักว่าธาตุ ธาตุในความหมายอย่างนี้ไม่มีตำราวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันหรอก แต่ว่าในทางธรรมะในทางพุทธศาสนาเราเน้นความสำคัญที่นั่น ว่า สิ่งที่จะถูกกินถูกใช้ถูกอะไรต่างๆในความหมายหนึ่งหนึ่งหรือในคุณค่าหนึ่งหนึ่งนี่ก็เรียกว่าธาตุ ไม่ยอมให้ ละทิ้งความหมายของความเป็นธาตุ แล้วผู้หรือที่เราเรียกกันว่าบุคคลกลายเป็นบุคคลผู้กินผู้ใช้ผู้นุ่งผู้ห่ม ก็สักว่าธาตุ นั้นขอให้พยายามใคร่ครวญด้วยดีเมื่อสวดมนต์บทนี้คือบทธาตุปัจเจเวกก็จะมีว่าจีวรก็ดี ผู้บริโภคใช้สอยจีวรนั่นก็ดีเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ ไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไร คำว่าธาตุอย่างนี้มันมีความหมาย กว้างขวางลึกซึ้งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ แต่ก็รวมความหมายเดียวกันหมดไม่ว่าธาตุไหน ก็เรียกว่าธาตุ ตามธรรมชาติ เรียกว่าธาตุตามธรรมชาติ ถ้าเราจะแยกเนื้อตัวของเราออกเป็นดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณนี่ก็ เห็นว่าแต่ละอย่างเป็นธาตุ จะมาแยกเป็นส่วนๆของร่างกาย ก็เป็นธาตุไปส่วนแต่ละส่วนละส่วนมารวมกันขึ้นสมมติเรียกบุคคลคนหนึ่งก็ยังเป็นธาตุอยู่นั่นเอง ความมุ่งหมายในข้อนี้ก็เพื่อจะสอนให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ อย่าได้เกิดความเข้าใจผิดยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน นี่ถ้าว่าเกี่ยวกับเรื่อง ดับทุกข์ แล้วเรา เกี่ยวกับความทุกข์หรือความดับทุกข์แล้วธาตุที่เป็นประธาน หรือเป็นธาตุที่สำคัญนะ มันก็คือธาตุทั้งหก ที่เรา ได้ยินได้ฟังกันมาแล้วนะ เช่นพระบาลีที่ว่าบุรุษนี้ประกอบไปด้วยธาตุหก คนเรานี่ประกอบไปด้วยธาตุหกคือธาตุ ดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ธาตุว่างแล้วก็ธาตุจิตวิญญาณ ผู้ที่จะผู้ที่อยากจะเข้าใจพุทธศาสนาให้ดีมีมีหลักฐานมีรากฐาน ควรจะจำไอ้ชื่อธาตุทั้งหกนี้ไว้ดีๆว่า ปฐวีธาตุธาตุดิน อาโปธาตุธาตุน้ำ เตโชธาตุธาตุไฟวายโยธาตุธาตุลม อากาศธาตุธาตุที่ว่าง วิญญาณธาตุ ธาตุวิญญาณหรือธาตุจิตใจ มันมีอยู่หกธาตุ